นะครับหัวฉีดมื้อนี้หัวฉีดมี 2 ชุดนะครับ เป็นรีโวตัวเก่ากับหัวฉีด D-Max นะครับนี่ คืออูเอามาให้ทำการ test ให้นะครับ test ซ่อมรีโวนะครับรีโวมีหัวที่มันเสียหัวหนึ่งนะครับ ก็คือกำลังทำการถอดซ่อมอยู่นะครับนี่นะครับของรีโวส่วนมากตัวเก็บแรงดันจะเสียนี่นะครับสาเหตุที่มันเสียนะครับรีโวคือชุดเก็บแรงดันแตกนะครับทำการซ่อมนะครับเปลี่ยนอะไหล่ใหม่เขาหลังจากที่ซ่อมแล้วก็จะเอามาเช็คโยกเก็บแรงดันก่อนนะครับเช็คระยะการยกมันฉีดบ่นี่เก็บแรงดันปกติแล้ว โอเค เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นเครื่อง test นะครับหลังจากที่ test เป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ในค่าที่มาตรฐานนะครับซ่อมหัวฉีดไปหัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเตรียมแพ็คส่งอูนะครับผมเดี๋ยวส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซ่อมหัวฉีดนะครับคันนี้เป็นหัวฉีดรีโวช่างเพิ่นเอามาให้ทำงานซ่อมให้แล้วก็ขึ้นเครื่อง test นะครับโอเคครับผมเหลือ D-Max นะครับหลังจากที่ส่งงานซ่อมหัวฉีดรีโวไปนะครับเหลือ D-Max เอามา test โยกเขานะครับ test โยกระยะโยกโอเคนะครับเดี๋ยวทำการขึ้นเครื่อง test นะครับชุดนี้ทำการ test เป็นที่เรียบร้อยนะครับ test ก่อนซ่อมนี่นะครับหัวหนึ่งเริ่มจะเก็บแรงดันบ่ค่อยดีแล้วนะครับจะมีหัวที่3นะครับเก็บดีกว่าหมู่นะครับ เดี๋ยวทำการแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ